สวัสดีครับ วันนี้ผมพา มาดูรถไถนะครับ L4508 ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับ พอดีอันนี้ผมใส่ผานรองเฉยๆนะครับ ที่ติดมามันเป็นโรตารี่ ราคาไม่แพงนะครับ 179,000 บาทนะครับ ใบดันโรตารี่ ขายตามสภาพ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่ารถนะครับ พื้นฐานเดิมๆนะครับ สภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวดูภายนอกนะครับ แล้วก็ <coughs> จุดที่ว่า ต้องแก้ไขนะครับ แต่ครั้นี้ผมขายตามสภาพ สีสัน อันนี้เดิมๆ รถสีเดิม แต่ผมว่าก็ถือว่ามันก็ยังสภาพโอเคอยู่นะ เนี่ย มันไม่ได้โทรมนะ แล้วมันก็ไม่ได้ลงแบบนาน้ำแบบผุจนพัง คือมันก็มีไถไร่ไถนา มันก็ปกตินะ ตามอายุการใช้งาน ถือว่าไม่น่าเกลียดเนี่ย ยางเยิงอะไรก็ใช้ได้นะครับ ยางหน้ายางหลัง ใช้ได้เลย ผมเก็บสีกระทะล้อแค่นั้นนะครับ ไอ้พวกซุ้มล้อก็มีรอยสนิม อันนี้ตามอายุนะครับ รถมัน10 กว่าปีนะครับ ปี51คันเกียร์นี่ แยกมาเป็น2ขานะครับ เดินหน้าช้าถอยหลังนะครับ แล้วก็เดินหน้าเร็วนะครับ แยก ปกตินะครับสำหรับขาเขี่ย34 45นี่ภายนอกประมาณนี้นะครับ ด้านท้าย สนิมไม่ได้กินจนผุนะครับ คือรถมันก็เดิมๆตามอายุการใช้งานนะครับ พวกเพลา PTO พวกนี้มันก็มีสึกนะครับ ตามการใช้งาน ปกติไม่มีอะไรนะครับ รถ เห็นตามสภาพอย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้ว่ารั่วซึมหนักนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เนี่ยดูยางดีเลยนะครับ ใช้ได้เลยยางหลัง ยางหน้าก็พอแก้ไขใช้ เนี่ย ก็ถือว่าโอเค พวกนี้ผมก็ ล้างๆแฟบๆธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร เนี่ยไอ้พวกจุดที่ว่าควรจะแก้ไขไปแก้ไขเอาเองนะครับ เนี่ยไอ้สลักคานนะครับ โยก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  เนี่ย บูท สลักคานตัวนี้มันหลวมนะครับ ก็ไปแก้ไขเอา มันไม่มีอะไรนะครับ พวกคลัตช์เคิร์ดอะไรพวกนี้ผมถือว่าโอเคอยู่นะ ระยะคลัตช์อะไรดีไม่หนักด้วย ถือว่าโอเค แล้วก็จะมีซีล กระบอกใบดันนะ รั่วหน่อยๆ แค่นั้น อย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะ ไอ้พวกซีลล้อก็มีเปลี่ยนนะครับ <coughs> จากเจ้าของเดิมตามอายุ เนี่ยดูเครื่อง คือมันก็ยังดูดีในระดับของ L45 <coughs> นะครับ มันก็ไม่เยิ้มไม่แฉะอะไรเงี้ยนะก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ ใช้ได้ใช้ได้พูดถึง มันก็จะมีหลวมๆสึกๆหลวมๆตามอายุการใช้งานนะครับ ก็ตามที่แจ้งไป เดี๋ยวลองยกไอตัวบูช ดูไอตัวบูชตุ๊กตาคันหน้านะครับว่ามัน สภาพเป็นยังไง ก็ถือว่าดีนะ ไม่หลวม <coughs> โอเคเลย ใช้ได้ นะ เครื่องดีอยู่นะ สตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องไม่เคกไม่ไอไม่ดันนะครับ โอเคนะเอาได้เอาได้ เดี๋ยวผมลองวิ่งนะเดี๋ยวลองยกระบบไฮดรอลิกดูนะครับแล้วก็ลองไล่เกียร์ทุกเกียร์เลย คันนี้ผมลองเองนะ ผมว่าเฟืองท้ายมันไม่ค่อยหอนดังผิดปกติเท่าไหร่นะถือว่าโอเคมันก็ดังตามอายุนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ว่าดังน่าเกลียดมันก็จะดังเกียร์4แต่ดังเบาๆเบาๆพอมีเสียงตามอายุนะครับ34 45มันดังอยู่แล้วแต่คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะถ้าสนใจนะครับ คันนี้ L4508 นะครับใบดันโรตารี่นะครับ เล่มทะเบียนพร้อม 179,000 บาทขายตามสภาพแต่รถถือว่าโอเค สนใจติดต่อได้นะครับ 099-494-5351 นะครับ โอเคละ